ได้แต่ว่าขี้เกียจติ
แล้วผู้เอาซอยกัน เอาผู้ใดมานี่ ผู้ใดมา
เอาเลี้ยงแต่น้อยเนาะ ถ้าออกจากนี้แม่ใหม่ๆ พุ่นเนาะ
จ้า
จ้า ไป
เอ้ย เห็นยาย จ้า เห็นยายรอ ไผกัดลูก กัดเด้อ มดแดงกัดเด้อ มดแดงกัดเด้อ จังได๋จังได้ไม้มา ไม้มา มาสวกเหนียงบ่ถืกตายซื่อ ต้องเพชรไหม ไปได้ไม้อยู่ไสบ้าบุ
สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วติ ช่วงนี้บ่ย่านหยังแม่
ยังให้กินบ่กิน กินนมอย่างเดียว
เอาแหนมมาสู่ยายกินไหม แหนม แหนม ยายม่วนปากแล้ว
พ่อใหญ่มัน
สวัสดีค่ะ พะนะ สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่มันย่างมาซื้อใหม่
เห็นนักเรียนเลิกเรียนมาเห็นไหนผุ่น สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดี สวัสดีตา ตา ตา สวัสดีตา โอ้ย ได้ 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 ปล่อยตา ยับมาเว้ย เออ ยับมา นั่น บ่อยู่ดิ ไหนยังวะ สิย่านกันอยู่
อันนั้น
คันแนมือขึ้นจังซี่ มึงเจ้ามาลัดรถลัดกลาง เห็นไหมก็บ่อยู่
เพิ่นจะไปเอิ้นมาเพิ่น
เออ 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 เออ
มา
มา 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 มา
ดึงลงมานั่งได้นี่ พอพาดึงมานั่งนี่มาได้นี่ เออ ผมมันผม เอ้ย เอ้ย เล่นนม เล่นนม อย่า อย่า น้องพลอย
นิสัยดี
อย่า
นิสัยได้อยู่ดีนี่ ได้บักนี้เป็นคนเนี่ย
อย่า โอ้ ตายพอ เอาปูลง เออ ปูลงให้เขานั่งหั่นน่ะ
อันบักนั้นโทรมาว่า อีพ่อมาไปจะไปเรียนพุ่นน่ะ เอายี่หมายอยู่พาไปเอาปลาก็ได้ ไปเขาก็สิไปตัวเขาเรื่อง เออ ก็มาจะเป็นเด็กน้อยแล้ว จะเป็นเด็กน้อย
อันหมู่เจ้า
ขายข้าวหมากไปแม่
เอ้า เจ้าคือกินอันนี้แม่
ยายสวยคนไหน
นี่อันดีมากินอันนี้เนี่ย
ยายสวยคนไหนเลย ยิ้มสิ ยิ้มสิ คนไหนยายสวย เออ อีหล่า อีหล่า
โทรศัพท์ที่สามเคียงลงมา
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ป้าพูนถามว่าใส่ผู้ใดคนสวย ผู้ใดยายสวยพะนะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ พะนะ มึงเจ้าฟังเอาโลด มึงเจ้าถ้าฟังเขาเว้าโลด
นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่เหรอ คนยายสวยนี่เหรอ
พริกได้ลูก อันนี้พริก พริก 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 เอากินเลย ปล่อยเลย ปล่อยเลย สิได้จำ เอาบ่เสีย อยากให้เจอคือกัน เอาเลย จ้า เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า เยี่ยมค่ะ เอาอีก เอาอีก บ่ บ่ เอาเลย เอาเลย เจ้าอะ เอาเลย เออ เอา น้ำมา ยาย น้ำมา ไปเบิ่งคนด้วยกันละวะ เปิดเลยแน่ห่วย <coughs> จับกล้องนี่หน่อยแม่ เออ เออ
มาเรียก
กินลูกกิน นั่นแหละ